สวัสดีช่วงบ่ายๆครับผม วันนี้ก็กำลังจะทำการรักษาช่วงบ่ายแล้วนะครับเริ่มเรียกผู้ป่วยแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ครับ เข้ามาถอดน้ำแข็งแล้วนะครับ ออกมาแล้วครับผมแล้วก็ วันนี้คุณพ่อก็ต้องเข้าห้องด้วยนะครับ เมื่อวานก็เข้าวันนี้ก็ด้วยนะครับ สู้ๆครับผม วันนี้ก็เปิดแอร์ให้แล้วครับอากาศร้อนมากครับผม ข้างนอกร้อนครับ เปิดแอร์ให้แล้วนะครับ อย่างที่ผมได้บอกครับเป็นห้องรวมแต่ว่าเป็นห้องแอร์นะครับมีห้องแอร์ เรามีพัดลมให้ด้วยครับ มีพัดลมให้ด้วย ห้องแอร์ นอนเย็นสบายครับมาในนอนร้อนนะครับ วันนี้เย็นสบายเลยครับ เย็นสบายเลย แต่เย็นสบายเลยนะครับ ผู้ป่วยแต่ละท่านก็นอนครับ หลับสบายครับ นี่ครับ ผมเองก็เพิ่งตื่นนะครับ ผมรู้ว่า ต้องลุยเพจช่วงบ่ายนะครับผมก็ต้องพักเอาแรงครับนอนเอาแรงครับช่วงบ่ายนี้เปิดเพจแล้วครับ ช่วงบ่ายนี้เปิดเพจครับ ช่วงบ่ายเปิดเพจ จะได้มีแรงนะครับจะได้มีแรงสู้ คุยกับผู้ป่วยในเพจนะครับ เตรียมตัวเดินทางครับ เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยพ่อ จะได้เข้าสู่สมรภูมิ เดี๋ยวดีๆนะ สู้ๆครับสู้ๆ คุณแม่ต้องไปประกบนะครับ ต้องเดินตามเดี๋ยวจะล้มนะครับ เดี๋ยวจะล้มเดี๋ยวจะล้ม อ่า อ่า ก็จะมีหลายท่านครับวันนี้ครับผู้ป่วยในของเราที่ต้อง เข้าห้องรักษานะครับ อีกหลายท่านเหมือนกันครับผม ก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้
มีไฟแช็กบ่ใครมีไฟแช็กบ่
ไปดูที่ครัวได้เลยพี่ ดูที่ครัวได้เลยครับ
อ๋อตานี้บอกแม่อยู่ไหม ได้ได้ไหมได้ เดี๋ยวมาขึ้น ตาสูบยาบอก
ตาสูบยา ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านครับผมก็ขอให้หายเร็วๆครับ
โอ้ยถ้าเปิดแอร์แล้ว
ขอให้หายเร็วๆครับผม ตอนนี้ผมก็กำลัง อยู่กับเพจนะครับ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้เลยคงจะได้เห็นแล้วนะครับว่าหน้าเพจเป็นยังไงนะครับ นวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับผม ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับผม สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งนะครับ สายด่วนสายตรงนะครับ สายด่วนสายตรง ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง ถ้าเป็นเพจก็ นวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ ส่วน สนใจนะครับหรือว่าเลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับ สามารถทัก กันเข้ามาได้เลยครับผม มาทางคุณพ่อก็กำลังจะเดินทางออกไปนะครับ วัดความดันนะครับ ทางไปวัดความดัน ก่อนที่จะเข้าห้องครับทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับก่อนที่จะเข้าห้อง ต้องวัดความดันนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยนะครับ ที่นี่เราเน้นความปลอดภัยเป็นหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะพักอยู่ที่นี่หรือเดินทางเข้ามาใหม่ ต้องวัดกันทุกวันนะครับมันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ วันนี้อาจจะดี พรุ่งนี้ ยังไงก็ไม่รู้นะครับ วันนี้อาจจะดีพรุ่งนี้ หรือเสี้ยววินาทีนะครับ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับฉะนั้นใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังครับผมถ้าเป็นสโตรกขึ้นมานะครับ ช่วงนี้ยิ่งเข้าหน้าร้อนนะครับก็ ระวังด้วยกันนะครับ ระวังเนื้อระวังตัวกันหน่อยนะครับผมมันเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ นักดื่มทั้งหลายนะครับ คอแอลกอฮอล์นะครับคอเหล้าขาว ก็ระวังกันหน่อยนะครับ เอาพอประมาณครับช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ ยังจะร้อนไปกว่านี้นะครับนี่แค่ กลางเดือนกุมภานะครับ มีนาเมษานี่ไม่ต้องสืบครับไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ต่อกันตอนแรงๆครับพี่น้อง หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วครับผม นั่งโซเลกันแล้วครับบัดนี้ นั่งโซเลกันแล้วครับ
แค่นั้นน่ะถ้ามันติดเส้นหลัง
บางท่านก็ออกไปอาบน้ำอาบท่านะครับบางท่านก็ ออกไปเล่นข้างนอกครับนั่งเล่นข้างนอก
มาหมดแล้ว
หลังจากที่กินข้าวแล้วนะครับ อ่ากินข้าวตั้งแต่ห้าโมงกันแล้วครับ กินข้าวตั้งแต่ห้าโมงแล้วครับ นั่งคุยกันเล่นละบัด
ไป
นั่งคุยกันเล่นครับซ้ำนอนหลับ
เดี๋ยวมันยุบยุบยุบอยู่เลย
ถ้าแบบดูแบบนวดแบบนี้ก็ได้ไฟฟ้าก็ต้องใช้ไฟ
ว่าแต่สิมีข่าวดีเนี่ยกับเงียบปานหอยไข่นะครับมื้อนี้แต่ละคนก็ได้ มิดจริงๆกันโลด บ่มีผู้ใดถือเลขถือเบอร์เลยครับ ถือกินเรียบ แม้กระทั่งผู้เว้านี่ก็ถือกินครับ <laughs> ไม่รอด
ดูดู
นี่แหละครับว่าการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง
ซื้อเก้าเอามาติด
น่าสิถูกจักใบ
นี่ของผมในที่ใบยังไม่ได้ตรวจยังไม่ได้พูดเลย
อืมฉันมีอยู่สองใบ
เอาคือบ่ตรวจเพราะนะ
ไปต้องมาต้องไปซื้อนั่นตัว
เสียง
เอาซื้อแบบถ้วย
เรียงมือ
ว่าไปซื้อหยังเปิดแน่นั่นตรวจเอาเลย
ไม่ตรวจโอเค
อ่านะเอามาเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวตรวจให้
ก็ได้รางวัลที่สามที่สี่ก็ยังได้อยู่ ซื้อมันหลาย
ใบที่สาม
ได้แต่รางวัลใกล้เคียงก็บ่เอาเลย
เห็นบอกตรวจลอตเตอรี่กันแล้วครับป่าน
พอใส่เคียงก็ได้เงินเนี่ยทุกวันก็ได้
ใบเคียงก็ได้
เดี๋ยวเด้อพี่น้องขออนุญาตตรวจลอตเตอรี่กันครับ อ่ามาเบิ่งกันต่อครับเมื่อกี้ก็ ตรวจรางวัลที่หนึ่งให้เพิ่นนะครับ สิบสองใบครับพี่น้องเอ้ย ถือครับถือถือ สิบสองใบ
คือกิน
ถือกินครับ โอ้ สิบสองใบนะครับ ใบใบละร้อยบ่เพิ่นเพิ่นขายให้ ใบละร้อย
เป็นรถขายเป็นวันขายนั่น นอกร้อยยี่
อืม ซื้อมื้อนี้เลยเนาะ มื้อนี้มื้อวาน
ซื้อเมื่อวานนี่แหละ
วานพร้อมกัน เมื่อวานนี่นะครับซื้อเมื่อวานนี่นะครับสิบใบนะครับ เบิดพันหนึ่งบ่เฉียดจักโตเลยบ่เข้าวิทยุเลยพี่น้องเอ้ย บ่เข้าวิทยุเลยครับผมกับพวกผมพอปันกันนะครับผมกับบ่ถือนะครับ ผมกับบ่ถือคือกันครับกะผู้ใดถือก็ดีอกดีใจนำนะครับ ได้หลายได้น้อยก็ได้น้อยได้หลายก็แล้วแต่โชควาสนาแหละครับ เป็นบุญมาหลายก็ได้หลายบุญมาน้อยก็ได้น้อยครับ นี่เป็นบรรยากาศตอนค่ำๆครับ เก็บบรรยากาศตั้งแต่ รอบบ่ายจนค่ำแล้วครับมาให้เบิ่งกันนะครับ อ่า ผู้ป่วยก็ออกไปข้างนอกสองนะครับ ไปเที่ยวตลาด ก็มีครับบางท่านนะครับ เที่ยวตลาดก็มีครับยางตลาดครับผม บางท่านก็อยู่ข้างนอกครับ บางท่านก็อยู่ข้างนอกครับ เมื่อนี้คุณพ่อได้เข้าห้องนะครับเนี่ย พรุ่งนี้ก็จะเข้าทำการรักษาอีกนะครับ
โอ้ยยังเลยเขา
พรุ่งนี้จะขยับกระดูกนะครับพรุ่งนี้นะครับคุณพ่อเสื้อดำนะครับ อ่าพรุ่งนี้จะเริ่มทำการขยับกระดูกแล้ว เราจะมาลุ้นกันนะครับ จะมาลุ้นกันนะครับ ว่า จะเป็นยังไงกันนะครับจะเป็นยังไงนะครับ การขยับกระดูกครับผมพรุ่งนี้นะครับไม่รู้จะเป็นช่วงไหนนะครับก็รอดูผู้ป่วยด้วยผู้ป่วยนอกมาแล้วก็ต้องรอครับ ว่าเราคนข้างในยังไงก็ได้รักษาครับ ยังไงเราก็ต้องอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ครับยังไงก็ได้รักษาแน่นอนครับเมื่อวานก็ได้รอบค่ำนะครับ เสร็จตอนทุ่มกว่าๆนะครับเมื่อวานรักษารอบค่ำ พรุ่งนี้ก็มาลุ้นกันครับอีกหลายท่านนะครับ อีกหลายท่านที่อาจจะเข้าห้องนะครับ แล้วก็มารอลุ้นกันว่าผู้ป่วยจะมาเยอะไหมครับพรุ่งนี้วันจันทร์ด้วยนะครับวันทำงานด้วย จะมามากมาน้อยนะครับ จะมามากมาน้อยพรุ่งนี้ก็คอยมาลุ้นกันต่อ อ่า แลนพอแลนแลนแลนปิด รักษากันยาวครับอาการแบบนี้ครับ นี่นะครับ ใครที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นไม่ต้องสืบนะครับความเจ็บปวดจะขนาดไหนครับ ไม่ต้องสืบว่ามันจะเจ็บเพียงใดนะครับ ผมนอนเจ็บอยู่ตั้งหลายปีนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับเป็น ที่แรกเลยที่ผมมารักษานะครับ เป็นหมอคนแรกเลยนะครับที่ ได้รักษาตัวผมนะครับอยู่ที่นี่นะครับ
กินน้ำแล้วเสียงปวด
กะว่าจะมาทำการรักษาหนึ่งเดือนนะครับตัวผมเองนะครับ เอาไปเอามาอยู่มาสามปีแล้วครับ <laughs> อยู่ที่นี่มาสามปีแล้วนะครับผม ก็นานพอสมควรนะครับ นานพอสมควร อยู่มาสามปีแล้วนะครับ อยู่มาสามปี คุณหมอก็บอกว่าอยู่ที่นี่แหละพี่ภูบอกว่าอยู่ที่นี่แหละอยู่ด้วยกันอยู่ก็อยู่ อยู่ก็ได้ทำงานที่นี่เลยนะครับ ได้ทำงานที่นี่เลยนะครับผม ก็ได้ทำ YouTube นะครับ ทำ YouTube ด้วยนะครับ อย่างดีๆเด้อพ่อเด้อ
แกลืม
ไปห้องน้ำนะครับ
ไม่เก็บไม่ลืม
จะทำ YouTube ทำคลิปต่างๆนะครับตัดคลิปไว้ลงหน้าเพจบ้าง แล้วก็ทำคลิปเดียวบ้างนะครับผม แต่ว่าผมไม่ได้ทำเพจแค่นั้นเองนะครับ
อยู่นั่น
อ่าไม่ได้ทำเพจแค่นั้นเองเพราะว่ามัน
อยู่
ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับเพราะว่า ทั้ง เพจที่ร้านด้วยแล้วก็เพจของตัวเองด้วยมันก็จะหนักแล้วก็ YouTube ด้วยแล้วคลิปเดียวด้วยนะครับ มันจะหลายอย่างเกินไปนะครับมันเหนื่อยครับมันเหนื่อย ก็เลยเลือกแค่ สองสามอย่างครับจะเอาหลายอย่างไม่ได้ ต้องหาเวลาให้ตัวเองพักผ่อนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะโหมอย่างเดียวนะครับซึ่งตัวผมเองก็อาการไม่ค่อยดีด้วยนะครับ
ก็ตะกร้า ตะกร้า
นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับผม อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ท่านไหนที่มีอาการนะครับ มีอาการกระดูกทับเส้นตามจุด ตามจุดต่างๆของร่างกายนะครับปวดข้อปวดบ่าไหล่ปวดสะโพกนะครับ ปวดคอปวดบ่าไหล่ปวดสะโพกสะโพกเคลื่อนนะครับ สะโพกเคลื่อนกระดูกเคลื่อนนะครับสามารถทักกันเข้ามาได้เลย ที่เพจนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศหรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ